สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชม OverclockZone ที วี นะครับ อยู่กับนัท Mystery ครับผม ก็วันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยเราก็เคยได้เล่าข่าวกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง Acer ตัวบางๆ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับสำหรับ คอเกมนี่สบายเลยสเปคขนาดนี้นะครับ มันวางอยู่ตรงหน้าเราแล้ว จากที่เราเล่าข่าวไปปุ๊บ มันก็รีบมาหาเราเลยนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลย Acer ครับ Aspire V สิบเจ็ด Nitro Black Edition เอาแบบสั้นๆได้ใจความเลยนะ เมื่อกี้ยาวไป Acer Acer Aspire V สิบเจ็ด Nitro Black Edition อืมอย่างยาวนะครับ Black Edition นี่แน่นอนว่า ต้องเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ก็ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าดีไซน์จะเป็นยังไง ความบางจะขนาดไหน ความแรงจะเป็นแบบไหนนะครับ เริ่มจากดีไซน์เลย ตรงนี้เลย บริเวณนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของหน้าจอหรือเป็น cover นะครับ เป็นฝาปิดนะครับ ก็จะเป็นสีดำเลยทั้งแผ่นเลยนะครับ เป็นสีดำแบบดำด้าน ไม่มีไม่มีแวววาว ไม่มีความเงาเลยนะครับ พื้นผิวเนี่ยเขาจะมี texture นิดนึงนะครับ เป็นเส้นๆ เวลาเราสัมผัสเนี่ยเราจะรู้ได้ว่ามันเป็นมันเป็น texture นะครับ มันจะไม่เรียบ แล้วก็จะมีโลโก้ Acer นะครับ อยู่บริเวณขอบด้านข้างบริเวณนี้นะฮะ บริเวณขอบด้านล่างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับสีโครเมียมแววๆเงาๆเลยนะครับ จะตัดกับด้านบนที่เป็นสีดำด้านๆนะครับอ่าส่วนด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ให้มา สาม จุดก็คืออ่า ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตรงกลาง บริเวณด้านข้างนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มาเนี่ย โอ้โห นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ จะเห็นว่ามันกระพริบกระพริบอยู่ สอง จุดนะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับเสียบสายแลนนะครับ ก็จะเป็นแบบฝาเปิดปิดนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความบางนะฮะ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ยให้มา สอง พอร์ตนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ย สำหรับเสียบหูฟังให้มา หนึ่ง พอร์ต หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องสำหรับ card reader นะครับ เสียบ เอ็ม เอ็ม ซี การ์ด เอส ดี การ์ดต่างๆนะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Kensington Lock ครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต แล้วก็จะเป็น Optical Drive นะครับ เป็น อ่า ดี วี ดี เป็นแบบ Blu-ray นะฮะ สังเกตดีๆนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กหรือตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะมีความบางนะครับ ก็ออกแนวคล้ายๆกับตัว Ultrabook บางๆ ใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้า เราไม่รู้มาก่อนว่าตัวนี้เป็น Ultra Slim Gaming Nitro Charge เอ่อ Super อันมันยาวไปนะฮะก็เอาง่ายๆสั้นๆก็คือค่อนข้างที่จะมีความบางนะฮะสำหรับดีไซน์ด้านในตัวเครื่องนะครับก็เป็นสีดำ ไม่มีเงาเป็นดำด้านๆเหมือนกันนะครับกับตัวด้านนอกนะครับหน้าจอเนี่ยจะขนาดที่ สิบเจ็ด นิ้วตามชื่อรุ่นเลยนะครับ Aspire V สิบเจ็ด Nitro นะครับตัว Resolution ของหน้าจอเนี่ยแน่นอน Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับก็ไม่สามารถทัชสกรีนได้ ด้านบนนะครับก็จะมีกล้อง web camera นะครับหนึ่งจุดตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับแล้วก็มีไมโครโฟนมาให้นะครับคู่กัน บริเวณนี้ หน้าจอนะครับลองสังเกตดีๆว่าตัวสีสันนี่ค่อนข้างเนี่ยสดนะครับคมชัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองปรับกล้องดูนะครับให้มันสว่างขึ้นแล้วเรามาดูสีกันว่ามันจะสว่างขึ้นตามกล้องไหมนะครับก็ยังเห็นได้ว่าสีมันยังสดแล้วก็คมอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับในส่วนของจอเนี่ยบริเวณขอบนะครับที่เป็นโครเมียมด้านล่างของจอนะครับลองสังเกตดีๆบริเวณนี้เนี่ยจะเขียนว่าจะมีการสลักอยู่ว่า Aspire V Nitro นะครับอันนี้ก็เป็นชื่อซีรีส์ของเขาแล้วก็ชื่อรุ่นของเขานะฮะขยับลงมานะครับบริเวณตัว body นะครับก็ยังคงเป็นสีดำด้านๆเหมือนเดิมนะครับวัสดุก็ยังเป็นพลาสติกนะครับเนื้อชั้นดีนะครับบริเวณคีย์บอร์ดนะครับก็เป็นแบบ full size เลยนะครับมีคีย์บอร์ดที่เป็น numpad มาให้นะครับมีคีย์บอร์ดตัวเลขมาให้แล้วก็เป็น chiclet keyboard ที่มีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับแล้วก็ด้านล่างปุ่มก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีแดงมาให้ด้วยนะครับซึ่งสามารถเปิดปิดได้นะครับเวลาเราไม่ใช้งานเราก็สามารถปิดได้นะครับประหยัดแบตเตอรี่หรือกลางคืนเราต้องการใช้ไฟก็สามารถเปิดได้นะครับขยับลงมาบริเวณ touchpad นะครับก็จะเป็นพื้นผิวเดียวกันกับตัว cover ด้านข้างนะครับหรือบริเวณที่พักมือนะครับก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับ จะไม่มีปุ่มคลิกคลิกซ้ายคลิกขวาแยกมาให้นะครับจะอยู่ในพื้นผิวเดียวกันกับตัว touchpad เลยนะครับก็แน่นอนเป็นแบบ multi-touch นะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้งาน Windows แปด ก็ต้องใช้ multi-touch แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีการสกรีนนะครับคำว่า Black Edition นะครับบริเวณ touchpad นะครับเพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกหนึ่งระดับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของสเปคนะครับเราดูในส่วนของหน้าจอก่อนหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ ลดแสงสะท้อนนะครับจะเป็นแบบด้านๆก็คือเวลาเราออกไปเล่นกลางแดดเนี่ยจอพวกนี้มันจะ สู้สู้สายตาเราได้สบายๆนะครับไม่มีเงา อ่าเรามาดูสเปคกันเลยนะครับก็เช็คจาก ซี พี ยู C เหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่า ซี พี ยู ที่ใช้นี่โลโก้นี้ก็จะเป็น Intel Inside นะครับจะเป็น ซี พี ยู ใน codename Haswell นะฮะ ตัวไหนนั้นจะเป็น Intel Core ไอ เซเว่น สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอช คิว นะครับสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ สี่ Core แปด Thread ครับผมนะฮะ เมนบอร์ดก็แน่นอนนะครับ Acer แล้วก็จะเป็นในส่วนของ RAM ดี ดี อาร์ สาม สิบหก กิกครับนะฮะกราฟิกการ์ดเนี่ยแน่นอนว่า เครื่องแรงๆมันต้องมีการ์ดแยกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นชิป on ซี พี ยู นะครับก็จะเป็น เอช ดี Graphics สี่พันหกร้อย นะครับที่ติดมากับ ซี พี ยู นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น การ์ดแยกนะครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกการ์ดแยกนะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่มาจากทาง NVIDIA นะครับ เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ แปดหกศูนย์ เอ็ม นะครับ อ่า ในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์ครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ครับผม ก็สำหรับตัว Aspire นะครับ V สิบเจ็ด Nitro Black Edition ตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละนะครับ ด้วยสเปคที่เราเช็คจากซอฟต์แวร์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ สเปคขนาดนี้หลายๆคนรู้แน่นอนว่ามันมันแรงอยู่แล้วนะครับ นอกจากในส่วนของซอฟต์แวร์ในการทดสอบเนี่ย อันนั้นต้องไปติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้ก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ นอกจากจะใหญ่และก็ละเอียดแล้วเนี่ย เรื่องของการให้แสงสว่างเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะลดแสงลดแสงสะท้อนก็คือไม่มีเงาเวลาเราถือออกไปเล่นข้างนอกเนี่ย บางตัวมันจะสู้แสงไม่ไหว แต่ตัวนี้เนี่ยเราเร่งแสงแบบ สว่างสว่างออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย การ การแสดงของเม็ดสีมันยังยังเต็มอิ่มอยู่นะครับ ก็ถือว่าเล่นเกมแล้วมันแบบ สุดอะนะครับ เห็นภาพสวยๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจจากทาง Acer นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาก็ไปลองสัมผัสกันดูนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณทาง Acer ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ unbox ให้ดูกันนะครับ เรื่องของผลทดสอบแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานแค่ไหน ทดสอบเกมนู้นเกมนั้นจะแรงแค่ไหน ทีมทดสอบเราพร้อมที่จะทดสอบให้คุณดูเลย เพราะว่าเราเคยสังเกตแล้วว่าหลายๆคนดูจบปุ๊บ จะไม่เข้าไปดูผลทดสอบแล้ว จะคอมเมนต์มาเลยทำไมไม่มีไอ้นนอันนี้อันนั่นอ่า ของพวกนี้เรามาถึงปุ๊บเราแกะกล่องให้ดูเลย คุณได้เห็นก่อน แล้วเราก็ส่งให้ทีมทดสอบต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ไม่ใช่สัปดาห์หน้าสิ เทปหน้าครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ